สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้ว สบายดีน้องสาธิต
สบายดีป้าลุง
อยู่เฮือนก็บ่ค่ำ อยากไปนาอีกแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจ่อยก็เบิดความสามารถลังไว้แหละพี่น้องเอ้ย ลัง <laughs> ไปแล้ว หมู่ไปแล้ว
ไปก่อน
ฮะ
ไปแล้ว
สิไปแล้วบ่ลูกเดี๋ยวนี้ มาลอกเจ้ากะ นอนเป็นหมู่ป้าก็บ่นอนบ่
ไปเด้
ฮะ
ไป
อยู่นำป้ามื้อหนึ่งก็บ่ได้บ่ มื้อหนึ่งก็บ่ค่ำ
ไป
หืม จังใดก็สิไป เจ้าสิไปนาแม่บัวพุ้นบ่ เจ้าสิไปแนวใดบัด เจ้าสิย่างไปนะ
ไปนำมาทอนก่อน
เอาน้ำนั่น อัดเอาไปกินนะลูก ใส่ถุง ใส่ถุงหิ้วๆ นะ
ไปกัน
ฮะ
ไปกัน
เอาบ่ ป้าสิใส่ถุงให้นี่ ฮะ เอาน้ำนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย กินนมเบิดกวดหนึ่ง จ่อยซื้อข้าวผัดให้เพิ่นกิน ในที่สุดก็ลังไว้บ่ค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจ่อยก็ได้ เบิดความสามารถล้างจานไว้เลย เอาลูกมา ผู้หมู่เพิ่นก็ไปฮอดพุ้นเลย แต่เช้าๆ พุ้นป้าจ่อยว่าบ่อยากให้ไป ฮ้อนแดดว่ะ ก็ยังบ่สำเร็จอยู่พี่น้อง ก็ไปคือเก่า อยากไปบ่ลูก อยู่เฮือนก็บ่ได้ เป็นหยัง เป็นหยัง ป้าอยากถามเหตุผล
บ่มีไผ
ฮะ
บ่มีไผ
ก็ป้านี่แหละ ป้าอยู่คนเดียวเลยสะ ป้าบ่เหงาว่าซะ
เหงา
ฮะ เอาลูกเอาจ้ะ เอา อยากไปก็ไป เอา ป้าบ่ห้ามเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสินั่นนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นสิอยากไปรอบเลิก เดี๋ยวสิยากอีก ลุงก็บ่อยู่ แม่ก็บ่อยู่ครับ ไปเอาเกิบเยอะๆ ละ เฮ็ดจังใดก็อยากไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าบ่เอาบ่มาม่าเจ้าน่ะ ค้านหิวบ่ เออ มื้อใหม่ยังเอาก็ได้จ้ะ ไป ไป ไปทางใดน่ะ ไปแล้ว ป้าจ่อยไปส่งบ่อนประตูหั่นก็พอแล้ว บ่ได้ไปส่งไกลเลย น้ำเอาบ่หำ น้ำหำ ย่างจะว่าอยากกินน้ำจักลูก เอาน้ำก่อน น้ำเปล่าได้ มา คือมาอยู่ฮ่มก่อน มาอยู่ฮ่มก่อน โอ้ย หลานเอ้ยเนาะ เอาน้ำให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดนะ อยากย่างไปนา ยามเพิ่นอยาก เมื่อกี้นี่เพิ่นกินนมหมดกวดหนึ่งเนาะ เอาน้ำให้หลานก่อน เมื่อยไปตะเทาะตะแตะว่าแล้วนั่นแหละ ลังไว้เบิดความสามารถล่ะพี่น้องเอ้ย ยั่วอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ นี่แต่ว่าเหงาเหงาอยู่ ป้าจ่อยก็จักสิพาหลานไปดิ้นใช่พี่น้องเอ้ยเนาะ รถถีบไปพากอะมันสิไปไล่ฮอดไซหั้นนะ ถ้าแม่เพิ่นอยู่แม่เพิ่นบัดพาไป กินหมูกระทะหรือว่าพาไปดิ้นสไลด์ลงสไลเดอร์นะพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็ว่าสิล้างหลานเมี้ยนมาอยู่นำพ่อบ่เหงาว่ะ เพราะว่าเฮานอนอยู่เฮือนบ่มีไผเด้ ก็บ่ค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาลูกอาน้ำเนาะ สาธิตเอ้ย ไปลูก
เดี๋ยวนะ
เอา เอา
ขอบใจ
เอากอดเอา ป้ามาส่งเท่านี้ก็พอละ ให้เพิ่นไปก่อน อยากไป
บ่ฮอดเพิ่นแหละ
หมูบ่ ห้อง
ฮอดครัวแหละ
ฮอดครัวแล้วติ อยู่เฮือนก็บ่ค่ำ โอ้ย หลานเอ้ย ป้า บักฮุ่งนรกแท้ติ ย่างซื่อๆ ลงนี่บ่หะ
ซื่อลงไปเลย
ซื่อลงนี่ไปเลย อ่ะ ไปแล้วไหม เอาสบายดีป้าลุงก่อนไปก็ได้
สบายดีป้าลุง
โดย ให้เพิ่นไปนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย อยู่บ่ค่ำ ป้าจ่อยเมื่อยอ้อยเลย อีหยังก็หากินเบิดละมื้อนี้ เบิดละในตู้กะ <laughs> ในที่จุดเพิ่นก็ไปคือเก่า ไปลูกละ เอาเบิดละบ่ โทรศัพท์ สายเสียบ สายหยัง เอาเบิดเลย โอเค ไป ย่างกับเจือไอ้ลูกละ โทรให้แม่บัวมาลัดเอาเด้อ โทรศัพท์ป้าเติมเน็ตให้แล้วกะ ตูน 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 เดี๋ยวสิไปนำสายทิศนะฮะ ตูน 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 แม่สิไปเป็นหมู่สายทิศบ่ ไปส่งสายทิศเด้อซะเด้อ <laughs> มาไปนำพี่น้องเลย ไปส่งน้องสายทิศเด้อ เดี๋ยวมันไปแล้วมันก็กลับมาลูกหลาน ไปโลด มันไปส่งเจ้า เจ้าจังยังบ่ย้าน ไปคือเก่าพี่น้องอะเนาะ เป็นเวลา 4 โมงแลง ป้าจ่อยกะอ่อยตั้งแต่เช้าๆ เนาะ ป้ากกหมากหุ่งเฮือนแม่ตู้นี่รกแท้ หัวจังไคแล้วก็กอใหญ่ๆ เนาะ เฮือนแม่ตู้ใกล้เฮือนป้าจ่อย เรานอนนาพี่น้องเนาะ โอ้ กกหมากหุ่งเรารกเบิดกุกกกเนาะ กกนั่นก็รกๆ พี่น้อง แต่เก่าพออุ่นนำเฮือนแม่ตู้นี่แหละ เราเปิดเพลงเปิดหยังพี่น้อง เราไปนอนนาแหละปีนี้เนาะ ปีนี้เราเฮ็ดนาแม่ตู้ แต่เก่าเราบ่ได้เฮ็ดนาพี่น้อง หลานก็ไปเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจ่อยก็เบิดความสามารถ ลังเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ ตั้งแต่ 8 โมงเช้า ป้าจ่อยอ่อยไปอ่อยมา ใกล้สิค่ำบ่รอดพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ว่าเหงา เฮ็ดจั่งใดก็ว่าเหงาเนาะ ป้าละบ่จักควรสิเฮ็ด ให้เพิ่นไปพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกนั้นเว้านำกันแต่เช้าพู้นนั้นว่า ยั่วให้ป้าจ่อยตำหมี่ให้กินนะ ว่าเฮาสินอนนำเจ้า เพิ่นว่าสิอยู่เฮือน อยู่กะบ่ค่ำคือเก่า ไปคือเก่าเนาะ เพิ่นอยากไปปล่อยเพิ่น ป้าจ่อยกะสัมปะเพิ่นไว้กะคือสิย้านเพิ่นอยากไห้อยากไปกลางค่ำกลางคืน เดี๋ยวสิยากอีกเนาะ อีกอย่างหนึ่งป้าจ่อยก็อยู่เฮือนผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นไห้เพิ่นหยังขึ้นมานี่ โอ้ย ยากอีกแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย ย่างไปเลย งบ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 ไปแล้วเนาะ ป้าจ่อยก็บ่ได้ไปส่งหลานและ รถก็บ่มีเนาะ รถถีบมันก็สิไปฮอดไสพี่น้องเอ้ย โอ้ มาป้าจ่อยก็แล่นนำหลังน้องแนงน้องแนงน้องแนงเนาะ พอได้ไปเป็นหมู่น้องสาธิต โอ้ พี่น้องเอ้ย เห็นได้ย่างงบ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 พู้นเนาะ ใกล้สิฮอดกกม่วงเลย โอ้ <laughs> เพิ่นอยากไป อยากไปหั่นอยากไปนี่อยู่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็จักสิพาไปไสเนาะ แลดแลด บ่เพิ่นว่าสิไปเฮือนน้องบิวกะ เพิ่นบัดมีหมู่อีกผู้หนึ่งเนาะ กะคือหลานคือกันแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าป้าจ่อยเอาไปบัด ผู้หนึ่งแบบบ่ได้ไปน้อง ป้าจ่อยก็บ่จักความสิพาไปเนาะ เพราะว่าสิพาไปบัด รถถีบป้าจ่อยมันก็สิขี่ไล่อยู่ผู้หนึ่งเนาะ ซ้อนข้างหลังนะ ถ้าป้าจ่อยขับสิเนาะ มันก็สินั่งไล่ผู้หนึ่งเนาะ บัดนี้แหละ ถ้าไปกับผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งได้ย่างสินะ ป้าจ่อยเลยบ่อยากพาไปเนาะ ก็เลยแบบ เฮาอยากไป อยากไป คืออยากไปฮ้านค้าน้องบิวตี้กะมันกะไกลพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจ่อยก็เลยพาไปไล่แต่ฮ้านเบียดกับฮ้านน้องเซอร์นี่ พาไปใกล้ๆ แล้วก็อีกผู้หนึ่งอยู่ถ่าอยู่เฮือนสินะ ว่าเพิ่นว่าสิพาไปดิ้นนำน้องบิวลงบิวตี้กันเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเหงา เพิ่นว่าแม่เพิ่นก็บ่อยู่ เพิ่นว่า จำอีแม่อยู่ อีแม่พาเฮาไปอันขี่หมากสไลเดอร์ เพิ่นว่า ป้าจ่อยก็เลยปล่อยให้เพิ่นไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เว้านำกันมื้อเช้านี่คักแน่ว่าสิอยู่เฮือนนำกัน สินอนนำป้าเนาะ ก็บ่นอนพี่น้องเอ้ย ปู้ ใกล้สิฮอดห้วยแล้วเนาะ ให้เพิ่นไปครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นไห้กลางคืนมานี่ ว้าย ป้าจ่อยยุ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ปู้ เนาะพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิคอยเบิ่งหลานจนฮอด หลานฮอดห้วยพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็สิอย่าแนมเพิ่นเนาะ แต่ว่าป้าจ่อยสิย่างลงไปส่งพุ้นมันเมื่อยพี่น้องเอ้ย ก็เลยปล่อยเพิ่น เพิ่นว่าอย่าหรอก เพิ่นสิไปเองเนาะ ให้เพิ่นไปพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เขียวงามงามพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ โอ้ ย่างลุบๆ ไปแล้ว เดี๋ยวสิเตอบ้า แล้วป้าจ่อยเลิกถ่าย อัน ยาถ่ายคลิปแล้วสิโทรบอกแม่บัวเพิ่นเนาะ ให้แม่บัวเพิ่นมาลัดเอาอยู่หั้นอยู่นี่ก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าป้าจ่อยก็เติมเน็ตให้แล้วเนาะ เน็ตเพิ่นเบิด เติมให้แล้ว อันให้เพิ่นติดต่อหาแม่บัวเด้อ ว่าโทรหาแม่บัวเพิ่น แต่ว่าแม่บัวเพิ่นบ่ฮับเนาะ ให้เพิ่นนั่น นั่นพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นมาลัดเอาอยู่หั้นอยู่นี่เนาะ เมื่อยแหละพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยกะ เดี๋ยวว่าให้สาวทองอ้อยให้อยู่นำเนาะ ป้าจ่อยว่าความสามารถได้ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้อยมันมือเท่าคำแบบว่า มีอิหยังป้าจ่อยก็ยั่วเพิ่นพี่น้องเอ้ย ยั่วเอานั่นเอานี่เอานั่นนี่ให้เพิ่นกินไป ให้เพิ่นมีความสุขอิหยัง ให้เพิ่นลืม อยากไปหั้นอยากไปนี่ อยากไปนาสินะ แต่เพิ่นก็บ่ลืมพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพุ้นเนาะ ลุบๆๆ ไปฮอดพุ้นพี่น้องเอ้ย สิฮอดห้วยแล้วพุ้น แบบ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 อยู่เนาะ เออ เจ้าพี่น้องเอ้ย นั่นพี่น้อง ป้าจ่อยสิได้กินหมากม่วงแล้วบัดนี้ หมากม่วงลุงบุญแตกพี่น้อง เอ้า มันคือแตกแนวนี้อันนี้เนาะ มันคือแตกแนวนี้หมากม่วงอันนี้ มันตื่นผ้าหลังบ่นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย น่ะ มันคือแตกแนวนี้อันนี้เนาะ เออ ลุงบุญเพิ่นสิว่าป้าจ่อยลักกินหมากม่วงเพิ่นนั่นเนาะ ก็บอกว่านั่นเพิ่นเนาะ เบิ่งก่อนพี่น้อง แตกบ่ บ่ได้แตกตัวนี้เนาะ หมากม่วงแตกสองหน่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ น่ะ มันเป็นย้อนหยังพี่น้องอันนี้ มันตึงโพดบ่ เดี๋ยวป้าจ่อยสิเอาไปกินก่อน เอาไปกินกับรสดีก่อนพี่น้อง นี่เนาะ เรียบร้อยของหมากม่วงลุงบุญ จ่อยได้กินก้อนเนาะ แตกบ่ตัวนี้กันเนาะ สำแตกก็เช็ด เช็ดข่อยแล้วหมดนี่ บ่แตกพี่น้อง ปลอดภัย อ้าว แตกอันนี้กะ แตกตัวนี้กะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็นหยังอันนี้ ว้าย บักม่วงลุงบุญมันคือแตกแนวนี้อันนี้พี่น้อง ผู้ มันก็หมากกระบกอันนี้เนาะ ว้าย ป้าจ่อยเอาสองหมากนี่ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สรุปว่าหมากม่วงลุงบุญแตกจนสิเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ แตกสี่หมากแล้วเนาะ ยังเหลือแต่หมากนี่ได้ ยังบ่ทันได้แตก มันตื่นผ้าหลังจักพี่น้องเนาะ เฮากลัวหมากม่วงผ้าลงผ้าลั่นเนาะ คือบ่ได้หยังก็คือแตกเนาะ โอ้ สองหมากนั่นก็แตก ยังเหลือหมาก ยังเหลือสองหมากเนาะ บ่แตก สองหมากสามหมากพี่น้องเอ้ย แตกเสยพี่น้องเอ้ยเนาะ ม่วงลุงบุญ ป้าจ่อยสิเอาไปกินก่อนพี่น้องเอ้ยวันนี้เนาะ จ้ำรสดีกินก่อน นี่พี่น้อง หมากบวบกะมีพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าโต แดดคักแดดแน่ดีดอก นี่พี่น้องเอ้ย น้อยๆแบบนี้ แกงแซ่บได้มันน้อย ถ้ามันใหญ่แล้วมันแกงบ่แซ่บป้าจ่อย ปิดมื้อนั้นป้าจ่อยว่าจะเอาไปให้แม่ก็ลืมพี่น้องเอ้ย ไปนาก็ลืมเนาะ ทางที่ป้าพ่อป้าจ่อยก็มาหากลืม คอยเบิ่งหลานก่อนพี่น้องเอ้ย ขวมห้วยแล้วเนาะ ขวมขัวแล้วพี่น้องเอ้ย ขัวอยู่ชิเมย อยู่เชิงบ่อนสายไฟเนาะ บ่อนซื่อๆลงไปนี่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วเนาะ หลานก็ได้ เพิ่นไปนอนนานำแม่บัวเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่น่ะเพิ่นมาน่ะ เพิ่นมานอนกับเอื้อย เอื้อยเพิ่น เอื้อยแหวนเพิ่นมานอนเฮือนเนาะ แล้วบัดนี้เพิ่นมาแว่เฮือนป้าจ่อย มาแว่แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยอัน ป้าจ่อยเอาอันนั้นอันนี้ออกไปให้เพิ่นกินเนาะ เพิ่นก็เลยว่าเฮาสิอยู่เฮือน เพิ่นว่า แม่กับแม่บัวเพิ่นว่าบ่อยากมาก็อยู่นำป้าจ่อยก็ได้ว่ะ ก็เลยบ่เลาะพี่น้องเอ้ย ไปคือเก่า ก็เลยอันให้เพิ่นไป ไปพี่น้องไปกินส้มมะม่วงกันเนาะ อุ้ย น้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ย มาลองกินมะม่วงยามนี้ก่อนเนาะ ยามนี้บ้านป้าจ่อยมีมะม่วงกินก็คือว่ามะม่วงดงฤดูแล้วพี่น้องเอ้ย ยามนี้เนาะ คืออยากพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำลายแตกเลยป้าจ่อย แตกสี่หมากพี่น้องเอ้ย แต่ว่าป้าจ่อยเอาส่ำนี้ก่อนเนาะ คักเลยเนาะ แล้วตัวนั้นเมี้ยนให้ลุงบุญนะ เพิ่นสิว่าป้าจ่อยลักกินเบิดเนาะ จริงๆมะม่วงมันแตกพี่น้อง มันแตกคือแบบ คือสิว่าจั่งใดอะพี่น้อง คือเฮาผ่าเอานี่เนาะ ไง ส้มคักเลยรอพี่น้องเอ้ย ส้มส้ม เปรี้ยวนะ เปรี้ยวคักเลย ม่วงช่างเปรี้ยวกระเปรี้ยวแท้พี่น้อง ม่วงมันรู้ผลบ่ เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวบ่มีรสชาติแบบว่านั่นเลยพี่น้องเอ้ย เปรี้ยวปี๊ดเลย บ่คือยามนั้นเนาะ ยามนั้นมันสิออกเปรี้ยวๆ หวานๆ หน่อย ม่วงน้ำดอกไม้นี่เนาะ แต่ว่าอันนี้เปรี้ยวแบบ ขนาดกินกับรสดีเลยนี่ แล้วป้าจ่อยใส่ตู้เย็นไหม มันเกิดมีผู้อยากเนาะ แม่นให้ลุงบุญก็ได้ แล้วเพิ่นสิว่าป้าจ่อยลักกินมะม่วงเพิ่นเนาะ เอาหลักฐานแม่นให้เพิ่นเบิ่ง ว่ามันแตก ป้าจ่อยได้ปิดมากินเนาะ ส้มส้มพี่น้องเอ้ย ส้มแบบ อุ้ย จักสิว่าจังไดเนาะ แต่ก็กินคือเก่า กินสองชิ้นรู้เรื่องพี่น้อง ไม่ใช่อะ งุ่นออกไปสู่ร้านกิน ยังบ่เบิดอยู่ ไปกินองุ่นนี่แหละ เลยบ่ไปมื้อเช้านี่ ค่ำมาแล้วย่างงอกๆ ไปคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วว่าสาวทองบ่ เมืองลูกเมืองเต้ามันบ่แม่นนะพี่น้องเอ้ย น้องสาธิตก็บ่อยู่เองเนาะ ถ้าว่าเพิ่นบ่มีป้า หรือว่าบ่มีอันป้าบัวอีหยังอะ ก็อาจจะอยู่ไร่เนาะ นี่อยู่แบบนิ่งเห็นอยู่ทางนั้นอยู่สินะ ก็เลยอยากไป จ่อยก็เลยปล่อยหลาน ให้หลานไปพี่น้อง ตามใจหลานเนาะ แล้วแต่หลานพี่น้อง แต่เฮาสิล้างเพิ่นเมี้ยนก็คือสินะ หน้าเหี่ยวมันเว้นจนเท่าค่ำพี่น้องเลย ถ้าป้าว่า เออ อยากไปก็ไป ค่ำแดดอ่อนเลย ย่างไปก็ได้ ก็ยิ้มได้พี่น้องเลย สั้นก็ยิ้มบ่ได้เนาะ อยากไปตั้งแต่ตอนเที่ยง แม่เพิ่นก็เอากุญแจเฮือนมันให้เนาะ เพิ่นก็บ่เข้าเหมือนนอนอยู่เฮือนนอนดินอยู่เฮือนป้าจ่อย จนนั่นพี่น้อง แต่ป้าจ่อยเลยหัวไว้บ่สำเร็จเนาะ นี่ก็หกในเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกหลานกินหมักแตง ลอกแตงจ้ำเกลือ จ้ำรสดี จอยเสียดาย แก้วมังกรสะทองหายแต่เมื่อนั้นพี่น้องยังบ่เบิดเนาะ เฮาอยู่ผู้เดียวเฮาก็กินบ่ได้นั่นพี่น้องกินบ่แซ่บเนาะ ไม่อยากป้าจ่อยเอาออกมากิน หลายอย่างเนาะ เอาตู้เย็นจนเบิดพี่น้อง พวกผลไม้อิหยังเนาะ เอามาสู่ร้านกิน นี่ก็ได้แล้วมั้ง10 กว่ามื้อ เงาปะล่ะ อันนี้ซื้อมานี่ ซื้อให้ร้านรถอันพุ่มพวงอะนะพี่น้องมาขาย ไปซื้อให้เพิ่น กับข้าวผัดเนาะ ซื้อให้เพิ่นสิดีหอกกะพี่น้องมากินก่อนสิลายเนาะ จงไว้อันละนิดอันละหน่อยเนาะ สิลายโค้งให้พี่น้องเลย หรือหอกะ ป้าจ่อยหาอยู่พี่น้อง หาซื้อแบบยี่เป็นมาก ป้าจ่อยคือมาเฮ็ดเองเนาะแต่มันบ่มีขาย ไปตลาดมื้อน่ะ เป็นนี่ตำหมี่ มื้อเช้านี่เนาะ ตำหมี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยาก น้องกะทิอยาก มันสิเก็บไว้ตู้เย็น อยากก็กินเนาะ มันก็จ่มว่าอยากกินส้มกินแจ่ว ยามนี้มันหาส้มกินยากพี่น้อง ยามมันบ่ค่อยมีหมากม่วง บ่ค่อยมีนั่นเนาะ มีแต่หมากนาว หมากขามก็คือป้าจ่อยคือยังบ่ทันได้เห็นอยู่พี่น้อง หมากขามน้อยก็เนาะ ก็เป็นส้มหมากขามหมากขาม ทีนี้คือยังบ่เห็นมีหยังพี่น้อง มีขยะเนาะ คือปิ้งไก่ปิ้งหนึ่งก็ยังกินบ่เบิด หลานก็ได้ มาเพิ่นมา ให้เพิ่นนะไปซื้อเนาะ ซื้อลูกชิ้น มันซื้อลูกชิ้นมาแล้วก็ซื้อปิ้งไก่ปิ้งหนึ่ง ป้าจ่อยอยู่ผู้เดียวบ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ย มีแต่ไข่ ไข่กับมาม่าเนาะ ว่ามื้อเช้านี่ชวนเจ้าทองว่าสิให้เจ้าทองพาไปซื้อกับข้าว แล้วพอดีเพิ่นไปเยี่ยมมันลูกบอดี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่เป็นหยังเนาะ ก็เลยอัน บ้านป้าจ่อยเพิ่นสิมีคนขายอยู่อันผู้หนึ่งเนาะ ตอนนั้น ตอนเว็นเพิ่นไปดำนา ตอนแลงมาเพิ่นสิมาขายกับข้าวเนาะ แต่ว่าเพิ่นปิ้งเมี่ยนให้ลูกเพิ่นขายหยังซี้นะ น้องจะทิดไปซื้อพี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็คือสิกินอันนี้แล้วบ่แลงเนาะ ถ้าบ่แม่นกินนี่ก็ต้มมาม่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปป้าจ่อยเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ ป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณหลายหลายเด้อเนาะ กล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วเนาะ